สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมว่าจะไปฝึกเล่นทีวีนะ แต่เรามาดู skin ใหม่ก่อนดีกว่า อ่านี่ก็คือเป็น skin ของสูตรผู้แฝงตัวนะทุกคน แหมค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เป็น skin ที่เพิ่งมาใหม่นะ ใครสนใจเนี่ย ก็ไปจัดได้ที่ ZGoldTH ได้เลยทุกคน โดย rate เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองห้าเก้าเก้า ถ้าจะไม่ผิด โอเค แล้วก็มันจะมีปืนใหม่ปะปืน อ่า จะเป็นกระบอกนี้ทุกคน เป็น เอ เค นะ เอ เค น้ำแข็ง แม่งสวยใช้ได้ทุกคน แล้วก็กระบอกต่อไปจะเป็น เอ็ม สองพัน ค่อนข้างเท่เลยครับ ใครได้ไปเนี่ยโคตรหล่อ แต่อย่างเราเนี่ยคงไม่ได้คนดวงเราไม่ดี แล้วปืนอีกกระบอกหนึ่งก็คือ เอ็ม พี เอ็กซ์ เป็นปืนที่เพิ่งบัฟมาใหม่ด้วยทุกคน แม่งย่องอันนี้เลยนะ เอ็ม พี เอ็กซ์ เนี่ย ปืนกระบอกนี้เป็น เอฟ วี ดี ทุกคน ไม่ค่อยชอบเลยทุกคน ปืนนี้ แต่ผมโดนโดนยิงบ่อยมากปืนที่อันนี้ <laughs> แล้วก็จะเป็นมีดใหม่ครับ อ่า ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะทุกคน ใครชอบเนี่ยจัดได้เลยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองดวงผมสักหน่อยนะ มีอยู่เจ็ดสิบพันธบัตรทุกคน นะ จะเอาอันนี้ดีไหม นี่ จะได้ชุดปะ แต่ว่าชุดมันขาวเกินไปป่ะทุกคน เอามีดดีกว่า ถ้ามีดเนี่ยเราได้เห็นเองนะ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดเนี่ย คนอื่นเห็นทุกคน <laughs> กดเลย มาดิ เออ ได้งั้น มาทุกคน ส่วนด่านที่เราจะไปฝึกเล่นก็คือด่าน ที วี Station นั่นเองครับ ในตานี้ผมมากับปืน เอ อาร์ ห้าเจ็ด เออ ใช่ไหม น่าจะถูกแหละ โอเค เราไปโซโล่เลยกันทุกคน เพราะว่าเราจะไปฝึกนะ เกาะที่ผมใช้ก็คือเกาะสามทุกคน หมวกที่ใช้ก็คือหมวกสองนั่นเอง เดี๋ยวผมฟังนี่จะเป็น จี ทู นะ เราเน้นได้ยินเสียงทุกคน เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย เกมเนี้ย หากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติ เพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ ที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอ้ย เกิดตรงนี้ด้วย อยู่ใกล้ safe เหมือนจะมีตัวเกิดทุกคน ทางฝั่งขวาเรานะ ห้องด้านหน้า เดี๋ยวแป๊บนึง เราดักได้ทุกคนถ้าเกิดเขาจะวิ่งมา ถ้ามันจะวิ่งมาแล้วก็ นี่ไง ตาย ตายตัวนึงทุกคน ไปก่อน เหมือนเขาจะมาครบตี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเติมยา โอ้ย มันจะมา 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 กล้าว่าเอา เหมือนตัวอ้อมหลังด้วยทุกคน มันเป็นตัวอ้อมหลังนะ เดี๋ยวเราดัก ดักไอ้ตัวด้านหลังก่อน มา มาละ ถ้าเป็นค่อยไปทุกคน มันมาแน่มันมาแน่ เล็งรอ โบ๊ะบะอืมเรียบร้อยทุกคนแตก เฮ้ยเซตดีเลยนะครับเนี่ยโอ้ยเซตห้าแต่ผมยิงเกือบแตกแล้ว จี ทู ไม่เอา เราใช้ Commander ดีกว่าทุกคน เปิดเข้าแล้วกันกุญแจเหลือทุกคน อ่ะฮะ เซฟเป็นของเราเฮ้ย ชิบหายละ มันว่ะทุกคน มาดิ กูรอเลยอะมาดิเรียบร้อยไปก่อนตัวปัน โอเคข้างนอกทุกคน เปิดเซฟทิ้งไว้ สวยจัด แดงไหม <coughs> แดงลงมา แดงลงมา โอ้โห ซีดีก็ได้ ซีดีก็ได้โอ้ โอ้ เนี่ยเอ้ยมันเอาของเพื่อนมันไปเหรอวะทุกคน ของเราแต่ยิงไว้เนี่ย ไปถอดมาถอดมาถอดมาให้หมด มันหยิบปืนไปเลยเว้ยอุ้ยดูจากแม็กแล้วน่าจะเป็น อาร์ พี เค นะครับ ใช่ไหม <coughs> มา เห็นเขาบอกว่าของแดง drop ในกล่องเอกสารนะทุกคน เฮ้ย มั่วเปล่าเฮ้ย ของทองได้อยู่ได้อยู่ เห็นมีคนในกลุ่มนะครับได้ของแดงกัน ปืน อุ๊ยสโคป เอาดิครับจังหวะนี้อย่าให้เสีย เหลือตัวยิงกันแถวนี้ทุกคน เห็นก่อน เฉย ไหนวะ มันอยู่ไสมันอยู่ไส โอ๊ยเหี้ยโอ้โห โอ้โหมึงเล่น เอ็ม เค แล้วมึงเดินช้าแบบนี้กูก็ตายเดี๋ยครับ แม่ ไม่เป็นไรทุกคนแม้แต่เราก็ยังเดินช้าเลยนะว่าฝึกเล่นไงทีวีอ่ะมันยากนะเว้ย ถ้ามันเล่นทุกวันเนี่ยมัน ไม่เนี่ยโอ้โห เฮ้ยอ่าโอเคเปิด safe ก่อนเลยทุกคนตรงนี้ ปึ๊บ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  ผมจะมีตัวมาว่ะเอาระเบิดไปกินก่อนแล้วกัน ดักไว้ก่อนทุกคนเผื่อวิ่งเข้ามา ถ้าวิ่งเข้ามาเจอ เอ็ม หกสิบเอ็ด กูแน่ มาครับเปิด safe โอ้โหห้อง safe มา เอ้า เฮ้ยทำไมมีเสียงแถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันจะมี ตัวอยู่ด้านหน้าเราทุกคน จังหวะนี้ จังหวะนี้ทุกคน เดี๋ยวแม่ง ต้องเอาแม่งแล้วไป เอาแม่งเลยกันมึงมา ลั่นเลยดิอ่าเรียบร้อย เตรียมตัวไว้ทุกคน เดี๋ยวไปเก็บของมันแป๊บ อืม อืม อุ้ยข้างหน้ามีศพอีกด้วยทุกคน เก็บศพฟรีก่อนเลยละกันมันจะเป็น snipe ด้วยอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาปรับ snipe มาใหม่เนี่ยคนเล่น snipe กันเยอะมากเลยนะเนี่ย เจอเยอะเจอเยอะ เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน snipe เรา ดูของดิ ของสว่างเนี่ย เนี่ยของกาก ไปเก็บของเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วทุกคน ทิ้งเหล็กก่อนเอาเหล็กเก่าเรามานะ ปึ๊บ แล้วก็ sniper ของเรา อุ๊ยอ๋อจานดาวเทียมสวยครับเอาไปแลกเกาะนะ นี่ ตัวไม่พอทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งปืนไว้ เผื่อว่าเราตายนะทุกคนมันจะได้ไม่ต้องเอาของกลับไปแล้ว มา มาเลย มาเลยกูจะไปล่อมึงเดี๋ยวนี้แหละโอ้ยเหี้ย มาเลยกูจะไปล่อมึงเดี๋ยวนี้แหละโอ้ยเหี้ย มาเลยจะไปล่อมึงเดี๋ยวนี้แหละมึงอยู่ไหนเอ้ยเห็นแล้วแล้ว โดนหัวไหมโอ้โหขาวขาวโพลนเอาระเบิดไปกิน ปาดเอาไปอีกรอบนึง อืม อืม น้ำ น้ำ เฮ้ย มีตัวหนึ่ง ใช่ป่ะ ใช่ไหมวะ อ๋อมันวางระเบิดล่อใช่ไหม ใช่แหละโอเคทุกคน ขออนุญาตดูของแป๊บ ยาเกมเลือดให้เรียบร้อยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงเลย เปลี่ยนปืนเลยโอเค มันจะมีตัวมานะทุกคน มันจะมีคนหวังดีเปิดทางออกให้เรานะครับ ทิ้งปืนไป ทิ้งกระเป๋าไปด้วยก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ โอ้ยโดนนิดเดียวโดนนิดเดียว เติมด้วยก่อน ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เติมกระสุนแล้วก็เล่นระเบิดเอา นี่มันเจ็บหนักอยู่นะเมื่อกี้หกหนึ่งนะเว้ย แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่มเกราะขึ้นมาใหม่ทุกคน ไม่ใช่เพิ่มเกราะมันเพิ่มเลือดขึ้นมามันเพิ่มเลือดออกมา เอาระเบิดไปกินสิ สตาร์ทไปก่อนเลย แล้วก็เอาลูกนี้ไป <coughs> มาดิอุ้ยกูโดนสะเก็ดอีก อืมอืมสวยเรียบร้อย อุ้ยเซตดีด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้ว ขออนุญาตโอ้โห ต้องเบ็ดตั้งหกเจ็ดแสนแล้วครับนายตาเนี้ยโอ้ยไอ้ที่นี่นี่ อันนี้มาทุกคน เอ่อ เดี๋ยวทิ้ง ทิ้งหูฟัง ทิ้งหูฟังไปเลยแล้วกันเอามา อืมฟอกระบอกนี้น่าจะได้ถอดของแต่งไว้ทุกคน โอ้ยแค่ของแต่งก็ดีแล้วเนี่ยเห็นปะ <coughs> มีท้ายแดงด้วยทุกคน ก็เอากระสุนออกมาก่อน ค่อยถอดท้ายนะ ตอนนี้เรายิงไปเยอะอยู่นะทุกคน มาสวยครับ แล้วก็ หยิบสไนขึ้นมา ไอสัตว์หยิบฟอดทำไมเนี่ยสไน สวยครับ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมครับ กระสุนครับ เอากระสุนมาเลยครับ สำหรับตานี้ อือหือ มา เหมือนว่า เรามาทางนี้ดีกว่าทุกคน เหมือนทางซ้ายจะเกิดนะครับเนี่ย ข้างบนก็เหมือนมีเสียงด้วยครับคน <laughs> มีมาแล้วว่าโอ๊ยจะปิดเลเซอร์เอาหมวกกันน็อกเลย มาเลยครับพี่ มาเลยครับ ญาติขอญาติเห็นครับ สวัสดีครับพี่ชาย มีพวกหนึ่ง มีตัวหนึ่งหรือเปล่าอยู่แถวนี้อ่ะ ขออนุญาตเตรียมปิงปอง จะเปลี่ยนกระสุนก่อน อืม ผมว่าโซโล่บ่อยๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคนเราจะได้หัดรับมือนะ ปาปิงปองไอ้อืมกูดูเข้ามาเยอะ อันนี้ไปอีก เอามาอีกลูกนึง วิ่งหันสุดตัวไปเลย มาครับมาครับ มาครับ ไม่กล้าแล้วดิ ไม่กล้าแล้วดิ ไม่มีทุกคน ขออนุญาต ซ้ายมีคน ช่วยเฮ้ยแวบแวบ <laughs> ช่วย <laughs> เอาระเบิดไป อืมเป็นไงเป็นไงวิ่งดิกูก็วิ่ง อืม <laughs> แวบ <laughs> เชิงเชิงทำเป็นเชิงนะทุกคน แวบ ไม่มี แวบ <laughs> ไปแล้วมั้ง ใช่ไหม ไปแล้วมั้ง เสียงอยู่ข้างหน้าทุกคน เสียงจะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างบนอีกสองตัวหรือเปล่า ขึ้นมีสองทุกคน ช่วย ขออนุญาตไปแล้วเอ้ยทางไหน อืมเกือบไปกู มาขึ้นมาขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นไหมโอ้โหขาวขาวขาวโพลนขาวโพลนจังหวะนี้ขาวโพลน ญาติดูนี่ก่อนเลย ญาติสวยศพแมป มาแล้วคนสโคป กระเป๋ามันใช้ได้อยู่เนี่ยคน ถึงปืนมันจะสว่างก็เถอะ มา โอ้โห หืม อะไรวะเฮ้ย จะมีตัวข้างนอกคน มาดิ มาดิ มันไม่เข้ามาแต่ว่าวิ่งอ้อม ใช่ปะ ว่าไง สวยครับ จะไปอีกหนึ่ง มันมาข้างหน้าทุกคน เอาระเบิดไป มึงมาดูอะไร เรียบร้อยไหม อ่าเรียบร้อยทุกคน ล่าแม่งเลยแล้วกัน ล่าแม่งเลยแล้วกัน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย แก้ปวดก่อนนะครับ แก้ปวดก่อน ตกใจแล้วทุกคนตอนเนี้ยตกใจแล้ว เดี๋ยวตั้งหลัก ไป ทางขวาทุกคนทางขวา แล้วมันเจ็บมันเจ็บอยู่ จริงนะกัน เฮ้ยอะไรทางซ้าย เอ้านอนอยู่ตรงนี้ไม่เห็น <laughs> เกือบตาย เกือบตายแล้วก่อนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีตัวโดดลงมาชิบหายแล้วมันจะชาร์จเราทุกคน เอาแล้วเอาแล้วมาดิ หกสองแล้วน้อง ไหวเหรอมาดิ หกสองแล้วน้อง ฮันนี่ น้องพี่ น้อย <laughs> โอ้มันเป็นเซตโหดครับตัวนี้โอ้โห ไปทุกคนไปออกกันดีกว่า อ้าวโอเคหยิบกระเป๋ามาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สวย เอ้ยเกิดตรงนี้ด้วย เกิดหลังห้องเซฟอย่างนี้ผมว่าเราไปเปิดเซฟก่อนดีกว่าทุกคน ของแดงต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ อืมไม่มีอะไรวางอยู่ มาครับ มาครับ ในจุดจุดนี้ โอ้โห มาครับ <laughs> อันนี้ล็อกดาวน์นะทุกคน ผมเอา วี เอส เอส มาปลดนะ ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ โอ้โห มีแต่ มีแต่ ดี วี ดี ซี ดี ยังไม่มา อือหือ โอ้โห กากใช้ได้เลยครับ อืม อยู่ข้างหน้าเรานี่เองทุกคน เฮ้ยโอ้โห ชิบหายแล้วต้องเอาละต้องเอาแล้วทุกคนเอาระเบิดไปกินก่อนแล้วกัน มานี่ ไอ้ เอาแล้วบอกไม่รู้เอาไปกิน ไอ้นี่ไปอีกลูก เอาไปอีกลูกนึง มาทุกคน ชาร์จแม่งเลยจังหวะนี้ เอาระเบิดอยู่หน้าโอ้โหอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นทุกคนว่าไม่ได้แล้วกูหยุดไม่ได้แล้วกูหยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้ว มึงใส มึงอยู่ไหน เรียบร้อย <laughs> อยู่ที่ระเบิดลงข้างหน้าเฉยเลย อ่ะทุกคนใครว่าของแดงกดหนึ่งใครว่าของแดงกดหนึ่งจังหวะนี้ณจุดๆนี้ โอ้โห อืม อยู่ไหนน้อง เสียงปืนเจ้าช่างหอมหวนเอ้ยขโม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 ย เออเห็นหลัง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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้ว สวยจัดมีอีกตัวนึงทุกคน เฮ้ยทางขวาอืมไปอีกตัวหนึ่ง สวยจัดสวยจัด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เติมไว้ก่อนครับมันจะมีตัวมาอีกครับ มันใช้วิธีการเดินมาทุกคนให้เหมือนกับบอทนะไอ้เหี้ยนี่ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ ถ้าเป็นบอทคงล้อมาแล้วกัน ตัดรอเลย ง่วงก็ง่วง มันเหมือนจะไม่มาเลยทุกคน <laughs> มันกล้าหรือเปล่า มันกล้ากับชานี้หรือเปล่า มันกลัวทุกคน เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะปาระเบิดไปก่อนแล้วกันอืม ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ อ่าควันไป มีไหมมีอีกไหม มีอีกไหม ถ้ามีก็ปามาเลย เอามาทั้งหมดอะทั้งหมดอะ ตัวแกปาให้หมด เอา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  เอาดีๆเอาดีๆอย่าทำแบบนี้ ไอ้หนูสตัน จะมาเหรอ ปาสตันมานี่จะมาใช่ไหม ควันช้างลง ควันช้าง ค่อยยื่นหน้าออกมาดิ ค่อยๆยื่นหน้าออกมาดิ เฮ้ย มันตีนะมึง มึงเจอกูนี่มันต้องแบบนี้ใช่ไหมน้อง ต้องแบบพี่นี่โอ้โหศพเยอะจังเลยครับเนี่ย ศพเยอะจังเลยครับเนี่ยมีตัวไหมครับ ตัวไหมครับ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้ โอ้โหเซ็ตปัดหรือเปล่าเนี่ย อือหือ รอดแล้วครับ ชาลีรอดแล้วครับ ไปทุกคนโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแบบล็อกดาวน์จะออกเยอะ ขนาดนี้นะเนี่ยทุกคน มีตัวนะ โอเคออกง่ายด้วยไม่กี่วิเองทุกคนล็อกดาวน์ ถือว่ามาฝึกเล่นนี่ดีเลยนะครับ แม่ถ้าเกิดใครที่ดูมาจนถึงจุดนี้เนี่ยผมขออนุญาตทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับผม เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ไลค์น้อยมากเลยทุกคนชาลีนี่ไม่มีกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> เจอกันในไลฟ์นะทุกคน